สวัสดี เอฟ ซี ของแป๊ะ ชัยยศทุกคนนะครับ ตอนนี้ห่างหายไปนานเพราะว่า ผมป่วย มีอาการป่วยนะครับ แล้วก็ จะสังเกตได้ว่าผมผอมลงไป ทานข้าวไม่ได้ <coughs> ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไร วันนี้หลังจากอัดคลิปนี้แล้วก็ ต้องไปพบแพทย์ ฟังผลดูว่า ฟังผลตรวจดูว่าเราเป็นอะไรแน่นะครับ ปกติผมไม่ค่อยไปหาหมอเพราะว่า เบื่อขั้นตอนการรักษาของของหมอซึ่ง เวลาเราไปแล้วมันไม่ได้เสร็จภายใน ครั้งเดียว <coughs> เขาจะต้องนัดเขาจะต้องอะไรตามวิธีการของเขา ซึ่งเรา ไม่สามารถที่จะ ไปตามนัดได้เพราะว่าเนื่องจาก เนื่องจากผมเป็นคนที่ไม่มีอะไรเลย ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้ด้วย เบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการบัตรประชารัฐ เพราะฉะนั้น ไม่มีแม้แต่รถจักรยานสักคันนึงก็ไม่มี ผมมีแต่ตัว เพราะฉะนั้นเราอยู่ในสวนเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีถนนก็จริง แต่เวลาที่เราจะออกไปเนี่ย เราก็จะต้องใช้รถ ซึ่งเราไม่มีรถ พอไม่มีรถปุ๊บเราก็ต้องไปจ้างเขา ไปนานเขาก็เบื่อรอหมอนานเขาก็เบื่อ จะกินจะอยู่อะไรเราก็ต้องดูแลเขา เพื่อให้เขาพาเราไป ให้ค่าจ้างเขาให้น้อยเขาก็ไม่อยากไป อันนี้เป็นสาเหตุ ที่ผมไม่ค่อยไปพบแพทย์ วันนี้เจอกันครั้งแรก จะเล่าเรื่อง สาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงไม่ได้เรียน คือตอนชีวิตที่เราเรียนจบมัธยมแล้วเนี่ยกำลังที่จะแยก ไปเรียนนู่นเรียนนี่ไปแล้วแต่ตามความชอบเพื่อนๆก็ไปเป็นตำรวจเป็นครูเป็นอะไรต่ออะไร แต่ผมเนี่ยอยากเป็นทหาร ตอนตอนที่เรียนจบมัธยมนะ อยากเป็นทหาร ไม่อยากเป็นตำรวจไม่อยากเป็นครู ไม่อยากเป็นอะไรนั้นแหละอยากเป็นทหาร มองว่าทหารมันแข็งแรงมันบึกบึนมันโก้ดี ก็อยากเป็นแต่ว่า มัน ทางบ้านไม่มีปัญญาส่ง เขาต้องการให้ผมไปไปเรียนครูเพราะว่า สมัยนั้นบุตรครูก็ มีโปรโมชั่นให้สอบแค่ครึ่งเดียว พี่น้องผมหลายคนเขาก็ไปเรียนไป แต่ผมไม่ไป ออกไปก็ยังเฟ้งฟางจบมัธยมก็เฟ้งฟางอยู่ตอนนั้นอายุสิบหกปี จริงๆผมน่าจะ จบอายุสิบเจ็ดปีแต่ว่าตอนเรียนประถมผมเข้านอกเกณฑ์เข้าหกขวบ มันก็เลย ไปจบมัธยมสามที่มศสามสมัยนั้น ที่อายุสิบหก ก็ยังเคว้งคว้างอยู่ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี จะ หาทางเรียนก็เรียนไม่ได้จะ หางานทำก็ อายุก็ยังไม่มากแล้วก็ไม่มีวุฒิอะไรไม่มีฝีไม้ลายมืออะไรทั้งสิ้นอ่ะ นอกจากใช้แรงงาน แล้วเหตุมันก็เกิด เหตุที่ผมจะไม่ได้เรียนต่อเนี่ยมันก็เกิด ตอนนั้นไปคัดตัวตะก้งตะก้ออะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ติดหมดแล้ว กำลังจะไปดีเหมือนกันแหละ มีวันหนึ่งเนี่ยมันมีงานที่วัด แล้วก็มีภาพยนตร์ฉายมีหนังฉาย ซึ่งคนบ้านนอกสมัยก่อนเนี่ยเวลามีหนังที่วัดก็ต้องไปเที่ยวกันเพราะว่าไม่ได้มีงานอะไรให้ไปเที่ยวเยอะแยะบ่อยเหมือนเดี๋ยวนี้ไม่มีที่เที่ยว ก็เที่ยวงานวัด เวลามีงานที่วัด บางคนก็ตั้งใจไปดูหนังบางคนก็ตั้งใจไปจีบสาวบางคนก็อาจจะตั้งใจไปหาอะไรกินด้วย ในงานเพราะว่าจะมีแม่ค้าแม่ขายอะไรเยอะแยะไปหมดเต็มไปหมด ซึ่งผมก็ต้องไปเพราะว่าผมไปวัยรุ่นผมก็ต้องไปเที่ยว ไปเที่ยวงานวัดมีงานวัดมีหนังก็ต้องไป แต่ทีนี้ เราจะไปเนี่ย ที่วัดเนี่ยมันมีกำนัน ซึ่งอิทธิพลพอสมควรแล้วเขาก็มีลูกชายเกเร แล้วก็เคยปะทะกับผม โดนผมไล่ตีจมน้ำไป วันนั้นถ้า ตีกันในคลอง พายเรือมาเจอกันก็ตีกันในคลอง ผมตีแล้วเพื่อนมันหัวทิ่มลงไปในน้ำผมก็ไม่พายกด กดไว้ในน้ำให้มันสำลักน้ำเพื่อให้มันตาย ก็พอดีมันตรงกับหน้าบ้านครูคนหนึ่งเขาก็ลงมาห้าม พอแล้วพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตายเป็นเรื่องใหญ่ เพราะว่าเขาก็รู้จักกับพ่อผม พอแล้วพอแล้วแปะพอแล้ว ก็เลยพอก็ไอ้นั่นก็รอดตายไปวันนั้น ทีนี้คืนนี้ผมจะต้องไปแล้วก็จะต้องไปเจอกับไอ้พวกนี้เจอแน่นอนเพราะว่ามันอยู่ที่นั่น แล้วมันก็ต้องรู้ว่าผมก็ต้องไปแน่นอน ที่แรกจะไปกับเพื่อน ซึ่งเป็นกลุ่มกลุ่มเดียวกันนะ จะไปก็เลย บอกเพื่อนเพื่อนว่าเอ้ยคืนนี้พวกเองไปต่างหากนะ เดี๋ยวข้าไปคนเดียว ข้าจะไปทางข้างหลังข้าจะเข้าทางหลังวัดก็ไม่เข้าหน้าวัดหรอก เพราะว่าทุกคนจะต้องไปเข้าทางหน้าวัด เมื่อมันเห็นกลุ่มเราเดินเข้าไปเนี่ยแล้วไม่มีผมเนี่ยมันก็อาจจะคิดว่าผมไม่มา เราคิดว่างั้นนะ หลังจากนั้นตอน เย็นๆ ผมก็เข้าไปหาพี่เจียซึ่งพี่เจียเนี่ยเขานั่งคุยอยู่กับ เสือถัง พี่เจียเขาก็ถามว่าคืนนี้ไม่เที่ยวงานเหรอ บอกว่าไป แล้วจะมาหาพี่นี่แหละ ว่ามีธุระอะไร ก็ จะขอยืมปืนไปหน่อยเพราะว่า ไปถิ่นคู่อริ กลัวมีเรื่อง พี่เจียเขาก็ นิ่งไปพักหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าปืนพี่เอาไปไม่ได้หรอกเพราะว่า พี่ใช้อยู่ แล้วมันก็มีกระบอกเดียว แต่ว่าเสือถังเนี่ย เขามีปืนสองกระบอก ตอนนั้นเขาได้ สามแปดสแตนเลสหกนิ้วมากระบอกหนึ่งเขาก็กำลังเห่ออยู่ เขาบอกกระบอกเก่ากูไปดิ เนี่ยกระบอกที่ใช้บอกสีดำเนี่ยไป แต่มีลูกอยู่แค่สี่นัดนะ ในลูกโม่ ยิงต้องระวัง สรุปผมก็ได้ปืนจากเสือถัง ก่อนมาพี่เจียเขาก็บอกว่าถ้าไม่จำเป็นอย่ายิงนะ เพราะว่าถ้าเรายิงแล้วเราก็ต้องหนีออกมาถ้าเกิดมีคนกวดมาเนี่ย คนที่เขาเป็นปืนเขารู้ว่า ปืนชนิดไหนขนาดอะไรมีลูกเท่าไหร่ เพราะนั้นเวลาเขาถ้าเขากดเรามาแล้วเรายิงส่งเดชไปเนี่ยเขาเขานับลูกปืนได้แล้วเขาก็อาจจะ คาดการได้ว่าเราลูกปืนหมดแล้วเขาก็จะจี้ไล่ติดตัวเราเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นก็ให้ ให้หนีไป อย่ายิงปืนคู่ เขาก็สั่งผมไว้ ก็ปรากฏว่าคืนนั้นเราก็ไป ไปที่งานตอนมืด ผมเข้าด้านหลังวัดซึ่งมันเป็นสวน พอเข้าไปถึง หลังวัดเนี่ยมันก็จะเป็นโรงครัว ใช่ไหมสมัยก่อนวัดจะมีโรงครัวไว้สำหรับเวลาจัดงานเขาจะมีแม่ครัว ของข้าวของหวานอะไรเขาก็จะทำครัว มีคลองอยู่อยู่ข้างครัว แล้ว ถัด โรงครัวเข้ามาก็จะเป็น โรงลิเก พอถัดจากโรงลิเกไปก็เป็นสนามซึ่งใช้ตั้งจอฉายหนังอยู่ ผมก็เข้าข้างหลัง ไม่เข้าข้างหน้าเข้าไปทางข้างหลังทางด้านโรงครัว เนื่องจากเราตรงนั้นมันมืด ข้างหลังที่เป็นโรงครัวกับโรงลิเกมันเป็นหลังจอหนัง มันก็ไม่ไม่สว่างมากเราก็คิดว่าเราโผล่ไปก็ ไม่ทันมีใครเห็น ยังมองไม่รู้เรื่องว่าใครเป็นใคร แต่ปรากฏว่าพอผมโผล่พรวดเข้าไปถึงโรงลิเก เจอมันพอดีเลย มันยืนอยู่กับไอ้คนที่ผมตีแหละไอ้ลูกกำนันเนี่ย มันยืนอยู่ด้วยกันสองคนพอมันเห็นผมปุ๊บมันก็ ทำท่าแบบ เข้าใส่ผมเลย คือต่างคนต่างเจอแบบกระทันหันแบบว่าไม่ได้ตั้งใจอะ แต่มันคงเตรียมการอะไรกันเพราะมันยืนคุยกันอยู่ พอผมโผล่พรวดไปมันเห็นผมมันตกใจนิดนึงแล้วมันก็ พรวดเข้าใส่ผม ผมก็ชักปืนยิงไปสองนัดยิงสวนไปเลย ยิงปังปังมันก็ทรุดลงไป พอพอโดนปืนปุ๊บอีกคนมันก็โดด หนี คงตกใจนะกลัวก็กระโดดหนี กระโดดลงไปที่ ในสนามที่เขาฉายหนัง ก็วิ่งทีนี้ตรงนั้นนะมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอะไรที่เขาผู้ใหญ่กำนันอะไรที่เขานั่งกันอยู่นะคุมการ ฉายหนังอยู่ตรงนั้นนะเขาก็นั่งคุมกันอยู่แถวๆนั้น พอได้ยินเสียงปืนเขาก็ลุกฮือมา ผมยิงเสร็จผมก็หันหลังกลับ มาทางโรงครัว แล้วผมก็ลงน้ำเลย ไม่ได้วิ่งไป ไปตามส่วนทางทางข้างหลังที่มาลงน้ำเลยแล้วก็ ลอยคอไปอีกซีกหนึ่งซึ่งมันจะไปออกอีกด้าน ปืนก็ต้องชูไว้ไม่ให้เปียกน้ำ แล้วมันก็มีผักตบชวา แน่นเลย ในในอู่นะเพราะว่ามันเลี้ยวเข้าไปแล้วมันก็ไปเติบโตอยู่ก็ไม่ได้มีการลอกอะไรก็แน่นผมก็ลอยคอเลาะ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  ปรากฏว่า พอมีเสียงปืนดังก็ เขาก็ มีคนมามาที่ ตรงโรงครัวนะ ก็คือพวกตำรวจนั่นแหละ เขาก็ฉายไฟ ฉายสี่ห้ากระบอกก็ระดมฉายลงมาในคลองบ้างฉายไปตามในสวนบ้างฉายในบริเวณนั้นนะ ผมก็นิ่งอยู่ในในคลองไม่ขยับเขยื้อน พอเขาไม่ฉายผมก็ขยับตัวไปอีกไปต่ออีกไปเรื่อยไป ก็ มีเสียงปืนยิงคูมาสามสี่นัด ยิงปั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 งก็ เขาคงจะยิงขู่แหละเพราะว่า เราฟังเสียงแล้วว่า มันเป็นปืนที่ยิงขึ้นฟ้า ปืนที่ยิงขึ้นฟ้ากับปืนที่ยิงเข้าไปในเป้าเสียงมันก็จะผิดกัน เราฟังดูเราก็ฟังรู้ ผมก็เลาะออก เลาะออกจากคลองนั้นไปแล้วก็ขึ้นสวนอีกซิ่งแล้วก็เดินกลับบ้าน กลับกลางดึกเลยหนังก็ไม่ได้ดูแล้ว กลับมาที่บ้านก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บ ของใช้จำเป็นอะไรก็หลบไปอีกบ้านหนึ่ง ไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง เพราะว่าผมรู้ว่า พรุ่งนี้เช้า ตำรวจต้องแดงแน่ที่บ้านต้องเต็ม เพราะมันจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาผมมีเรื่องที่วัด เช้าตำรวจก็จะมาที่บ้านเต็ม ก็ปรากฏว่าตอนเช้าตำรวจก็มาที่บ้าน มาก็มาหาพ่อผม เขาก็เกลี้ยกล่อมว่า ถ้าตัวกลับมาก็ให้ เอาเอาไปมอบตัวไปส่งเจ้าหน้าที่ดำเนินคดีเพราะว่า ไปยิงโดน ลูกกำนัน เข้าที่ชายโครงสองนัดก็ไม่รู้ว่า จะรอดไม่รอด ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาล พ่อผมเขาก็รับปากว่า กลับมาจะจับส่งจะจับตัวส่งไป ก็หลังจากนั้นก็ อยู่ไม่ได้ เพราะ ต้องหลบต้องหลีกอยู่ก็อยู่บ้านไม่ได้เขาก็เลย เอาไปฝากไว้ที่บ้านญาติทาง เลยดำเนินขึ้นไปทางจะไปบางแพเนี่ยเขาเรียก ชาวเหนือ หมู่บ้านบ้านใหม่ชาวเหนือหรือว่าบ้านไร่ชาวเหนืออะไรนี่แหละ ก็ไปอยู่บ้านญาติซึ่งเป็นญาติข้างแม่ ก็ไปหลบอยู่ที่นั่นคนในหมู่บ้านก็คิดว่า ลูกหลานบ้านนี้มา อาศัยอยู่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่าผมยังยังเด็กยังวัยรุ่นอยู่ แต่ว่า เราไปอยู่ก็ เขาจะไม่ให้เราไปไหนเลย นอกจาก ออกไปทุ่งนาเพราะเขาทำนา ถ้าไปทุ่งนาเขาให้ไปกับเขาเขาก็ไม่ให้อยู่บ้าน เวลากลับมาก็กลับมากับเขา เวลาที่เราจะไปนู่นไปนี่เขาก็ไม่ให้ไปถ้าเขาไปแทนได้เขาก็จะไป ทีนี้ก็ ไปอยู่นานเข้าก็ไปติดสาวที่นั่น คนในหมู่บ้านนั่นแหละ ชอบ ก็ไปจีบเขาไปอะไรเขา ก็โดน ญาติเนี่ย เขาก็เตือนว่าอย่าไปยุ่ง ให้ทำตัวเฉยๆอยู่เงียบๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไปติดสาวติดอะไรก็อาจจะมีคนสืบสาวเราเรื่องไว้นี่มาจากไหนอะไรต่ออะไรอาจจะรู้เรื่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดเรื่อง ก็เลย ผมก็เลยต้องแอบแอบ แอบแอบไปเวลาจะหาหาสาวก็แอบไป บางทีก็ เขียนจดหมายฝากไปมั้งบ้านไม่ไกลหรอกแต่ว่าต้องเขียนจดหมายฝากไปเพราะว่าเราไปไม่ได้ มองเห็นไกลๆ ที่เขาก็โผล่หน้ามาให้เราเห็น เนี่ยเป็นปฐมเหตุครั้งแรกที่ผมไม่ได้เรียนหนังสือ เพราะว่าเริ่มหนี หนีตั้งแต่นั้นเลย
น้องเวฟไปแล้วล่ะ
อย่าเข้ามาปะโถเอ้ย นี่แหละเป็นสาเหตุที่ ผมไม่ได้เรียนหนังสือ และอนาคตก็ดับวุบตั้งแต่นั้น เรื่อยมา เมื่อมันไม่ได้เรียนชีวิตมันก็ฉีกไปไปอีกทางหนึ่ง ก็นี่แหละก้าวมาทางนี้ก็ถลำลึกเข้าไปเรื่อย จน ย้อนกลับไม่ได้แล้วเพราะว่า มีคดี เจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาก็ตาม จับ แต่หลังคดีมากขึ้นเขาก็ตามล่าตามยิงเอาชีวิต สาเหตุที่ได้ปืนมาครั้งแรกนี่แหละ <laughs> ดวงคนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ เขาขีดให้มาอย่างนี้ก็เลยต้องไปอย่างนี้ ก็ เอามาเล่าให้ฟังเป็นคลิปแรกหลังจากที่หยุดไปนานนะ ต่อไปก็คงจะ คือถ้าผม ดีๆผมก็จะมานั่งเล่า เพราะว่าเราอยู่ในช่วง รักษาตัวแล้วก็มันมันไม่ค่อยมีแรง ก็ฝาก แฟนๆ เอฟ ซี นะครับช่วยติดตามด้วย ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟัง เดี๋ยวคลิปต่อไปคงจะเล่า เรื่องต่อจากเนี้ยคือหนีไปแล้ว แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ เอฟ ซี ของแป๊ะ ชัยยศทุกคน มีความสุขสบาย ไม่ เจ็บไข้ได้ป่วย มีเงินมีทองใช้ พบแต่สิ่งดีๆงามๆในชีวิต ขอให้ดำเนินชีวิต ราบรื่น เพราะว่าเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาก็ ถ้ามีเงินมีทองมันก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างผมเนี่ยก็แย่หน่อย ครับ แล้วก็เหมือนเดิม ฝากลูกหลานทุกคนให้ฟังไว้เป็นตัวอย่างฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ว่าการใช้ชีวิตอย่างผมเนี่ย ชีวิตมันจึงต้องมาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องดี ไม่ใช่ชีวิตที่สบายเป็นชีวิตที่ลำบาก แล้วบั้นปลายชีวิต ก็ไม่มีอะไรเหลือ แบบผมเนี่ยนะครับอย่าเอาเป็นตัวอย่าง ฝากเอาไว้นะครับ มาทำคลิปเล่าเรื่องพวกนี้ไม่ได้เล่าเพื่อให้คนเอาไปทำไปเป็นตัวอย่าง ให้คนคิดว่าเป็นเรื่องดี ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์สอนเตือนใจนะครับว่าการใช้ชีวิตที่ประมาท จุดจบ ก็คือความอัปยศโอสูในชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ